ต่างๆนานาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตย และอยู่บนฐานของความคิดความเห็นที่อภิปรายรวมทั้งการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนจากผู้เข้ารับฟังด้วย
เวทีการสัมมนาปฏิรูปประเทศครั้งที่ ห้า ความพยายามของสถาบันเองได้รวบรวม คณาจารย์ผู้มีความรู้ความเข้าใจทำงานวิจัยเพื่อที่จะสังเคราะห์ และทำให้การปฏิรูปนั้น เป็นการปฏิรูป ที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้ มากกว่าความเห็น เราหวังว่าผลลัพธ์ของงานวิจัยนั้นจะมีส่วนสำคัญที่เป็นความรู้เชิงประจักษ์ให้กับการปฏิรูปประเทศ ของการกระจายอำนาจคือความมีอิสระ ที่จะทำให้องค์กรท้องถิ่นนั้นสร้างสรรค์นวัตกรรมและการจัดการให้สอดคล้องกับภูมิสังคม ของชุมชนนั้นได้ ตราบใดก็ตามถ้าเรายังไม่สามารถทำให้เสน่ห์นี้เปล่งประกายได้ไม่สามารถทำให้สิ่งนี้ เกิดความแตกต่างได้จริง การกระจายอำนาจไปสู่องค์กรท้องถิ่นองค์กรท้องถิ่นไม่ได้แตกต่างอะไรกับการเป็นสาขาของราชการ ระหว่างรัฐบาลกลางกับภาคประชาชน สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นความพยายามและเป็นข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูปที่ได้ศึกษากันมา เรื่องเล่น ที่เหมือนอยู่ในเซ็นทรัล ตั้งอยู่กลางทุ่งนา เทปูนแล้วก็ตั้งไว้กลางทุ่งนาตอนเที่ยง ผมถ่ายรูปแล้วผมถามว่าท่านรู้สึกยังไง คนที่เข้ารับการอบรมบอกสิ้นเปลืองต้องการผลาญงบ และรองรับดูดซับความเหลื่อมล้ำของ
ถ้าเราจะดูการปฏิรูปท้องถิ่น เราต้องดูอีกสองมิติคู่กันถึงท้องถิ่นอย่างเดียวครับ และผมก็ไม่ได้พูดกับภูมิภาค แต่ท่านต้องมองในมิติของระบบการปกครองและการบริหารน่าจะถ่วงดุลอย่างไร ผมมีฐานคติคิดอย่างหนึ่งว่า ฝ่ายบริหารที่เข้มแข็งนั้นดี แต่ถ้าเผื่อขาดดุลแห่งการตรวจสอบจากฝ่ายสภาแล้วคนดีอาจจะทำผิดพลาดได้ อันนี้เราต้องวางเป็นหลักไว้ให้ได้
การให้เงินเสร็จปุ๊บแล้วทุกอย่างจบกันทั้งสิ้น ถ้าลองดูในทางหลักการก่อน เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาสิบกว่าปีนะครับ ปัญหาใหญ่ของการกระจายอำนาจในความคิดเหล่านี้นำไปสู่ปัญหาใหญ่ก็คือ รัฐบาลเองทำตัวเหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่ ดูแลพวกเราท้องถิ่น รัฐบาลเองเหมือนกับว่าโยนขนมให้เราเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ะท่าน ได้เงินไปแล้วนะก็จัดการกันเองก็แล้วกัน